อ่ะมาท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคหยอง X2 กับคอนเทนต์เล่นไปเรื่อยวันนี้เราขยับโยกมาอยู่ใน Pragmatic Play นะครับก็มา เรามาดูดิว่าแบบว่าเรากระโดด bet ใน PG เนี่ยแตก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 อย่างน้อยก็มีคลิปละเกม2เกมเนี่ยนะมาดูใน Pragmatic เนี่ยนะครับว่าได้เหมือนกันไหม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเค นะครับ50หมุนไปเมื่อกี้ผมกดเผลอกดหมุนนะ มานะครับเปิดที่ bet 3นะครับเกมแรกผมเลือกเป็น Sugar Rush เลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมไหนบ้างเหมือนกันแหละเอาจริงแต่ว่าก็มาเปิดที่ Sugar Rush เลยแล้วกันนะผู้ชมนะเปิด bet 3ไปก่อนแล้วก็โดด bet 5 bet 6ไปเลยนะผู้ชมนะ step ในการเล่นของเล่นไปเรื่อยนะครับจริงๆก็ไม่มี step ตายตัวนะต้องบอกว่า เอาแต่ใจมากกว่านะอยากเล่นอะไรก็เล่นนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะฮะจัดไปท่านผู้ชมวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาติดตามด้วยนะครับในรอบดึกนี้เพลินๆเหมือนเดิมครับค่อยๆเล่นไปนะครับ ชิวๆนะครับ5เกมจะเป็นเกมอะไรบ้างรอดู เฮ้ย มันก็ได้เรื่อยๆอยู่นะ มันก็ได้เรื่อยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูจังหวะเรากระโดด bet นะครับว่าจะเป็นยังไงนะผู้ชม ตอนเรากระโดด bet จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูนะครับ โอ้เริ่มโดด <laughs> เริ่มโดด เริ่มไหลเรื่อยๆ โอ้ แต่ก็ PG ก็ประมาณนี้เหมือนกันนะ อยู่ในประมาณนี้แหละนะครับเล่น bet 3ก็จะเหลือประมาณ150 160ประมาณนี้เหมือนกันแล้วเราก็จะได้เล่น bet 5 bet 6หรือจะ bet อะไรก็ว่าไปแหละนะครับเดี๋ยวรอดูหลังจากที่เราเพิ่ม bet เนี่ยมันจะเป็นยังไง นะครับ โอเค มาเหลือ189เลยนะผู้ชมถือว่าเหลือเยอะนะเนี่ยถ้างั้นผมขอซัด bet 6เลยแล้วกัน นะครับไป bet 6ที่50หมุนนะครับไป ซัดแพงเลยนะผู้ชม โอ้โห ไว้ได้เล่นฟรีแล้ว ไม่ได้ ไม่มีทีเด็ดเลยว่ะแต่ว่ามันเหมือนกับเลี้ยงอยู่อะ ลงดิลงดิลงดิ ลงดิลงดิลงดิจบจบดีจบจบดี ไม่ได้ว่ะ เรายังอยู่ทุนอยู่ท่านผู้ชมนะครับโอ้ยดูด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 ตอนนี้ดูด จังหวะมี จังหวะดูดมีให้เห็นเอ้ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นะ ลงไหมลงไหม โอ้โหไม่ลง เฮ้ยทุนยังอยู่ได้นะเว้ย ท่านผู้ชมนี่เบ็ด6นะครับ ทุนยังอยู่ได้อยู่ว่ะ นะ ผมว่าแพ็กมาติกนี่เปิดเบ็ดแพงๆนี่ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่นะผมยังแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงได้นะถ้างั้นผมข้ามอีก step หนึ่งเลยแล้วกันผมว่านะ มาผมใจร้อนว่ะ นี่หกกับหัวหน่อยดิ ใจร้อนนะใจร้อนนะ เราใจร้อนนะไป โอ้โหไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวใจเย็นนี่ไงมันกลับมามันจะกลับมา มันจะกลับมา โอเค มา ถ้าเข้าฟรีแล้วจะแจ่มแมวเลยนะ เด็ดเด็ดเด็ดโอ้โห เอาวะโดด bet ก็รู้เรื่องเลยนะครับตอนแม่งอยู่ bet 6นี่จริงๆนะเว้ยรู้สึกได้เลยไหม ทุนมันอยู่เท่าเดิมเลยนะครับคือแบบว่ามันน่าเพิ่ม bet มากแต่พอเพิ่มปุ๊บก็เห็นภาพเลยนะครับโอ้โห ถือว่าเป็นการเดาใจกันไปนะครับ step การเล่นมันก็เดาๆกันอย่างนี้แหละนะเดาอกเดาใจนะครับได้จังหวะก็มีนะครับเดาไม่โดนก็มีนะครับก็อย่างนี้แหละ เมื่อวานนี้ผมเดา bet เกมอะไรวะ เกมผีเสื้อนะก็เอาเหมือนกันมาจองอย่างเงี้ย เมื่อวานก็แจ๋วๆอยู่นะครับโอเคหมด นะครับ6 บาทสุดท้ายอ่ะหมุนเอาเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปต่อกับเกมต่อไปท่านผู้ชมนะครับ อุ้ย ถือว่ามันเล่นได้ค่อนข้างนานเลยนะสำหรับชูการ์รัตนะครับถือว่านานนานในระดับที่นานแล้วกันนานอยู่อ่ะนานอยู่อ่ะคือแบบ ไม่ได้หมดเร็วนี่ขนาดเรา bet แพงตั้งแต่แรกๆเลยด้วยซ้ำมั้งเนี่ยนะครับ bet 5ใช่ป่ะเราซัด bet 6 bet 6มาตั้งแต่แรกตั้งแต่นูก็อยู่ได้นานอยู่อ่ะไปเปลี่ยนเกมครับ อ่ะโอเคครับเกมที่2นะครับ สวีทโบนาซ่านะคุณผู้ชม X มัดนะฮะตัวเป็นตัว X มัดนะครับผมชอบเล่นตัวนี้นะครับภาพมันสวยดีนะครับจริงๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ <laughs> รอบนี้ ผมขอแบบว่าแอบเปิด bet 5เลยเพราะว่า เมื่อกี้เราเล่นไปแล้วผมรู้สึกว่า ช่วงแรกมันดีแล้วพอเราเปลี่ยน bet แล้วมันเกลือเลยนะครับอันนี้คือเดาล้วนๆนะคุณผู้ชมนะมาลองดูนะครับ ได้ก็ได้อะไม่ได้ก็หมดอะนะครับคุณผู้ชมมีอยู่แค่นั้นแหละนะครับมาดูกัน Pragmatic นี่จริงๆผมที่ผมไม่ค่อยทำก็เพราะว่าเวลาผมหมุนเล่นเนี่ยนะมันคลิปมันชอบโดนตรงโดนเตือนโดนอย่างนั้นโดนอย่างนี้นะครับผมก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้มาเล่นแบบว่าหมุนเอาเท่าไหร่นะครับผู้ชมนะแต่ว่าถ้าเป็นซื้อฟรีเนี่ยพอมีให้เห็นอยู่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะไม่โดนนะคือถ้าโดนนี่ผมโดนผมลงคลิปไม่ได้เลยนะครับ7 วันนะผมจะหายไป1 อาทิตย์เลยนะครับผู้ชมนะในช่องที่โดนเนี่ยนะครับ เขาก็นะครับเนี่ยตัดสินใจทำ Pragmatic ไม่รู้ยังไงก็คิดอยู่นานอยู่เหมือนกันนะ คิดนานอยู่เหมือนกันนะครับตัดสินใจทำเนี่ย โห มาเลยได้ไหมอ่ะบึ้มบ้ามเลยได้ไหมอ่ะ ผมไม่รู้ step การเล่นของ Pragmatic มันเป็นยังไงประมาณไหนไง นะจะแบบว่าหมุนน้อยล่อจังหวะก่อนแล้วค่อยเพิ่ม bet หรือว่าใส่ bet ตั้งแต่แรกเลยอะไรเงี้ย ยังไงท่านผู้ชมนะที่แบบว่าเล่น Pragmatic บ่อยๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ แนะเทคนิคแนวทางเนาะวิธีแบบว่าเล่นค่ายนี้เล่นยังไงนะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผมจะโดด bet ทุกเกมเลยหลังจากนี้อ่ะผมจะ bet 5เปิด bet 5มันทุกเกมเลยแล้วกันจะได้รู้ว่ามาไหม เปิดแม่งใหญ่ๆไปเลยนะครับ โอ้ โอ้โหมาแล้ว คืนมาแล้ว เอาดิ คืนมาอยู่เนี่ย ฟรีเกมเท่านั้นแหละรู้เรื่องเลย ขอฟรีเกมเท่านั้นแหละรู้เรื่องเลย ปรับหน่อยแล้วกันเบ็ด6มา ปรับหน่อยแล้วกัน โอเค ไป50หมุนเหมือนเดิม มา โอ้ย ทีละบาท2บาทเองอะ อยากได้สักฟรีอะมาได้ไหม ยังไม่ได้เล่นฟรีเลยนะ2เกมเกมที่2แล้วเนี่ย โอ้ไม่รอดว่ะผมว่า น่าจะจบครับสวีทโบนัซ่านะครับไม่รอดไม่รอดดูทรงไม่น่ารอด ถ้าฟรีไม่เข้านะ คือจบแล้วตรงเนี้ย ฟรีต้องมาแล้วจริงๆอ่ะ ฟรีต้องมาแล้ว ถ้าฟรีไม่มาคือจบจริงนะครับ เอา ยังไงก็อย่างนั้นแหละเนาะ วู้ เอาหมุนมือแล้วกันจบไป โอ้2เกมไม่เจอฟรีเลยว่ะแพ็กมาติกเราวันนี้เอาไปเกมที่3นะผู้ชม โอเคมา Power of Thor เลยแล้วกันนะผู้ชมนะเกมนี้ก็ ไม่เคยหมุนเลยมั้งมีแต่ซื้อฟรีอย่างเดียวเลยนะครับมา50หมุนเบ็ด5ไป นะครับ จัดไป ยังไม่เจอฟรีเลยสักเกมนะครับถ้าผมได้ฟรีของเกมทอเนี่ยผมจะหมุนกงล้อนะรอบนี้ผมเล่นเลยนะครับ กงล้ออีกแล้ว <laughs> มีคนล้อผมเยอะเลยนะว่านะจริงๆแถวบ้านผมเรียกงั้นจริงๆนะครับ มันติดเด้ มันติดสล็อตเลย นะฮะ เล่นทุกวันก็เบื่อเหมือนกันนะสล็อตเอาจริง วันหลังผมเล่นมาริโอลงท่านผู้ชมดูปะ <laughs> ถ้าผมเล่นมาริโอลงท่านผู้ชมดูปะ เล่นเกมอะไรก็ได้เอาวีผมเล่นลงเนี้ยท่านผู้ชมดูปะ เฮ้ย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 30 บาทอ๋อนึกว่าแพง ไม่รู้รายจ่ายนะผู้ชมนะไม่รู้ว่าแตกนอกนี่แตกยังไงนะครับ ตัวคูณมันก็ไม่มีนะ ไม่รู้ว่าแตกนอกนี้สเต็ปไหนนะครับอาจจะแบบว่าลงเยอะจริงๆถึงค่อยแตกหรือเปล่า โอ้โหเนี่ย120จะไม่เอาสักเกมเลยเหรอแพ็กมาติกหรือว่าอาจจะเป็นที่ผมเองที่แบบว่าสเต็ปการเล่นมัน ไม่รู้ไงไม่รู้แนวทางการเล่นสเต็ปการเล่นของค่ายนี้จริงๆนะครับ ปกติเล่นแต่ PG อ่ะ เล่นอยู่อย่างนั้นแหละนะฮะ พอวันนี้มาก็งงๆหน่อย โอเคเหลือ100โอ้โห ถือว่าแข็งเอาเรื่องนะครับ bet 7ดิเราไม่ได้เล่น bet 7เลยเล่นแต่6กับ5เนาะ งั้น bet 7ไปเลยแล้วกันมา30หมุนพอ นี่ไงมาแล้วดิ ยังไม่มา <laughs> มาแล้ว หมุนไหมเอาดี หมุนไม่หมุนไม่หมุนแล้วกันเนาะ ขอไม่หมุนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันไม่ได้เล่นมันอุตส่าห์ได้เล่นทั้งที มาแล้วปีแรกของ Pragmatic เลยนะผู้ชมนะครับ มาอยู่กับเกมทอป่ะ ดูว่าบึ้มได้ไหม เดี๋ยวดูกันนะครับ มีตัวคูณละรอบนี้ได้ลุ้นละ เดี๋ยวรอบหมุนน้อยนะ รอบหมุนน้อยนะ ยังไง J ได้ J ได้แล้วยังไง โอ้หมดแล้วนี่ K ได้นะลุ้น K ช่องแรกโอ้ A มาก่อน K ตามมาเปล่า K ตามมาเปล่า K ตามมาเปล่าไม่มา ไม่มีมี J ลุ้น Q ลุ้น Q นะลุ้น Q Q ไม่มาก็ไม่ได้ มีโอ้ยค้อนทอปะน่ะ อย่าบอกนะว่าไม่ได้แล้วอ่ะโอ้โห ใส่ต้องซัดเบ็ดแทงอัดหน้าเลยวะ มาแล้วโทรมาเฮีย โอ้โห โอ้ยไว ได้ไหมไม่ได้ เฮ้ย โอ้ยได้9อยู่ได้9อยู่ได้9อยู่อ้าวอุ่นใจไปอุ่นใจไป เอามี9ลง แล้วก็ขอเคได้คิวได้ไม่ได้แล้วมันไม่เลื่อนโอ้ยโอเคเลิก นะครับโอ้โหแตก ได้เกมทอว่ะท่านผู้ชม มาแบบงงๆนี่ไงกระโดดเบ็ดไง กระโดดเบ็ดไง นะครับไปเปลี่ยนเกมเกมที่4กัน โอเคมาท่านผู้ชม The Dog House กันต่อนะครับมีก็เวนะตัวนี้นะครับ มาเดี๋ยวลองกระโดดเบ็ดเหมือนเมื่อกี้เลย เรารักไก่เลยเราไม่ต้องเลี้ยงเบ็ด นะสเต็ปเราว่านี่เบ็ด7ใช่ไหมแต่เมื่อกี้นี่ซัดเลยแล้วกันนะครับ อย่าไปทำตามนะได้คือได้นะผมไม่ได้คือหมดนะครับตรงนี้ เดี๋ยว เกมนี้มันไหวยังวะไม่เคยเล่นเลยดิมันหมุนไวขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ เอาไวก็ไววะไป ไหนๆก็ไหนๆละใส่ไปเลยแล้วกัน โอ้โหอะไรวะเนี่ยผมคือเรื่องความเราไม่รู้ไงผมไม่เคยหมุนเกมนี้เล่นเลยอ่ะมันหมุนเร็วมากท่านผู้ชม เปลี่ยนเกมก็ได้เปลี่ยนนาทีเดียวโอ้โหโอ้ไปมาผมเลือกเกมนี้แล้วกันเพราะว่า ผมไปเห็นผ่านๆมาแล้วผมชอบนะครับ นะครับมาขอเบียด5แล้วกันเมื่อกี้เบียด7เดือดไปเบียด7เดือดไปเมื่อกี้นะครับมาหมุนเร็วไหมเนี่ยเกมเนี้ยไป หมุนบ้าคลั่งมาก โอ้โหนี่มันหมุนกันอย่างนี้เหรอวะ เอาไม่รู้ฟีเจอร์อะไรแหละนะครับ เอาดิชอบเหมือนกันว่ะไปชอบเหมือนกันว่ะแบบนี้มาดิมันดิ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรลายตาใช่ไหม โอ้โห มันเข้าบ้างไหมเนี่ยเข้าอยู่นะเนี่ย10 บาทเนี่ย เอี่ยงว่ะ <laughs> เอาถือว่าเราได้มาทดลองมาลองนะว่าแม่งโคตรเกมความไวเลยนะครับคือสับไวมากนะครับผมโอ้ PG อย่างเกมเร็วๆอย่างเส้าหลินซ็อกเกอร์อย่างเกมอะไรก็ไม่เร็วขนาดนี้แต่นี่โคตรเร็วนะเปิดเทอร์โบเป็นการเปิดเทอร์โบที่เร็วมากนะครับแต่ก็สนุกดีนะ สนุกดีนะครับเดี๋ยววันหลังมานั่งเล่นเติมมาสัก10,000แล้วกดแม่งเลยชับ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 อ่ะ <laughs> เอาโอเควันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้นะครับฝากกดไลค์ฝากติดตามกันด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่เนาะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ